สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม Loom นะคะ เป็น Loom Video Recorder นะคะ ก็คือเป็นโปรแกรมในการบันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ทำเป็นวิดีโอออกมาเพื่อ present งาน เป็นการทำงานแบบเรียลไทม์ ไม่จำเป็นต้องมานั่งตัดต่อวิดีโอนะคะ ถ้าเราอัดแล้วเราก็สามารถใช้ได้ในทันทีนะคะ การตัดต่อวิดีโอก็ทำได้ง่ายนะคะใน Loom นะคะ คือ มีโปรแกรมในการ support นะคะในการที่จะให้เราบันทึกวิดีโอในการนำเสนอต่างๆนะคะ ในการทำงานของ Loom นั้นนะคะ มันจะช่วยประหยัดเวลานะคะที่เราจะนำเสนอสิ่งต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งตัดต่อวิดีโอด้วยตัวเองนะคะ เราเป็นการนำเสนอที่ง่ายนะคะ แล้วก็ทำเป็นวิดีโอได้รวดเร็ว บันทึก โดยระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ทำเป็นวิดีโอออกมาให้เราใช้งานได้ทันทีนะคะ ซึ่งในส่วนที่1นะคะ เราก็จะมีการติดตั้งส่วนเสริมบน Chrome นะคะ ในการติดตั้งส่วนเสริมนั้นนะคะ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะของ loom.com นะคะ www.loom.com นั้นนะคะ พอเราเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะพบกับ เมนูข้างหน้านี้นะคะ เราก็จะมีการ sign in นะคะ เข้าไปเพื่อที่จะใช้ Loom ตัวนี้นะคะ ทีนี้นะคะพอเราเข้าไปแล้วนะคะ เราก็เลือกบัญชีใน Google นะคะ เพื่อที่จะ เป็นตัวล็อกอินหรือเราจะใช้บัญชีอื่นๆ ที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้พอเราเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอบัญชีของเรา แล้วก็ ล็อกอินเข้าไปนะคะ พอล็อกอินแล้วมันจะมีตัว แนะนำ ในการบันทึกวิดีโอต่างๆ ให้เรานะคะ เราข้ามตรงนี้ไปนะเพื่อที่จะ เข้าไปเมนูที่เป็นไอคอนรูปเรานะคะ แล้วก็เลือกนะคะ ในการดาวน์โหลด ซึ่งมันจะเป็นการดาวน์โหลดอยู่ 2 แบบนะคือ install Chrome extension กับ download desktop app นะคะ ก็คือเป็นการโหลดบน PC หรือเป็นการโหลด ด้วย extension ของ Chrome นะคะ คือส่วนเสริมนั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถโหลดได้ 2 แบบนะคะ ในการโหลดส่วนเสริมนั้นก็ไม่ยากนะคะ เราก็แค่ เพิ่มส่วนเสริมเข้าไปใน Chrome นะคะ บันทึกส่วนเสริมเข้าไปนะคะ แล้วนะคะก็จะมีการนะคะ เพิ่มเข้าไปใน Chrome นะคะ มันจะมีไอคอนตัวสีฟ้านะคะ เราก็จะ add extension ก่อนนะคะ ขึ้นมาให้เรา add extension นะคะพอเรา add extension เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ ส่วนเสริมเข้าไป ซึ่งถ้าเราอยากให้สังเกตเห็นได้ง่ายนั้นนะคะ เราก็เข้าไปที่ ไอคอนที่เป็นรูปจิ๊กซอว์นะคะที่เป็นส่วนเสริมนะคะ แล้วก็จะเจอ ไอคอน Loom for Chrome แล้วเราก็ปักหมุด pin เอาไว้นะคะ มันจะทำให้เรามองเห็นได้ง่าย แล้วเราก็สามารถบันทึกวิดีโอได้ง่ายนะคะ นี่ก็จะเป็นถ้าเราทำ pin ไว้นะคะ ก็คือปักหมุดไว้ให้มันเห็นได้ชัดขึ้นนะคะ ในการ ที่เราใช้ extension ใน Chrome เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถบันทึกวิดีโอได้ทันทีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะดาวน์โหลดเป็น ตัวแอป เป็นบนเดสก์ท็อปนะคะก็คือเป็นใช้บนคอมพิวเตอร์นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะโดยเรากดปุ่มดาวน์โหลดปุ๊บมันจะมีไฟล์มาที่เครื่องของเราที่ ดาวน์โหลดนะคะ รอสักพักหนึ่งทีนี้พอเราโหลดเสร็จแล้ววิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะคะแค่ เราจะเจอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดลงมา ซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นฟันเฟืองสีน้ำเงินตัวนี้ใช่ไหมคะเราก็ดับเบิลคลิกเสร็จแล้ว รอสักพักหนึ่งก็จะดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมี ลักษณะอยู่วิธีการดาวน์โหลดตรงนี้ ถ้าเราจะอัดนะคะ เราก็จะสามารถ อัดด้วยบนโคมวิธีแรกกันนะคะ อัด ด้วย extension ที่อยู่บนโคมนะคะ ก็ ใช้ กดปุ่มตรงนี้ใน Loom นะคะ เราก็เข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกว่าเราจะบันทึกวิดีโอแบบไหน จะเป็น Screen and Camera หรือจะเป็น Camera นะคะ อย่างเดียว หรือจะเป็นสกรีนอย่างเดียวก็ได้ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าเราอยากบันทึกแบบไหนนะคะ มันก็จะมีตัวเลือกให้เลือกนะคะว่า Screen and Camera Screen only แล้วก็ Camera only นะคะ เลือกดูว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะ ถ้าเราอยากใช้ การบันทึกหน้าจอและ Camera ก็คือกล้องไปด้วยก็จะเห็นหน้าเรานะคะ ถ้าเป็น Screen only ก็คือจะเห็นเฉพาะสไลด์นั้นๆที่เราเลือกหรือหน้าต่าง Windows Tab หรืออะไรต่างๆที่เราเลือกนะก็จะเป็น กลุ่มนี้นะคะ ส่วน Camera only ก็คือมันจะเห็นแค่เราคนเห็นแค่กล้องเรานะคะส่งมาที่เรานะคะ ก็เหมือนที่ตอนอัดอยู่ตอนนี้ก็คือใช้แค่ ตัว Screen only นะคะ ก็จะไม่เห็นนะคะ แต่ถ้าใช้กล้องก็จะเห็นในกล้องนะคะ ทีนี้เวลาอัดมันก็จะมี entire screen window แล้วก็ Chrome tab เลือกว่าเราจะเอาแบบไหน ถ้าเราจะเอานะคะ เป็นแบบ entire screen ก็คือบันทึกหน้าทั้งหน้าจอเลยนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะเด็กก็จะเรียนก็จะเห็นเราเปิดปิด หน้าโปรแกรมอะไรแบบนี้นี่คือตัวอย่างการบันทึกนะคะ ก็จะเป็น เห็นว่าเราเปิดปิดอะไรนะคะ เหมาะสำหรับการสอนการใช้โปรแกรมหรือการเขียนโปรแกรมเรื่องพวกนี้มันก็จะทำให้เราให้เด็กได้เห็นกระบวนการที่เราคลิกเราอะไรนะเด็กก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรามาเลือกเป็น Windows นะคะก็คือเหมาะสำหรับที่เราจะนำเสนอที่เป็นสไลด์อย่างเดียวนะคะโดยที่เมื่อเราคลิกอย่างอื่นก็จะไม่มีผลกับการบันทึกวิดีโอเพราะมันจะโชว์สไลด์นั้น ค้างไว้นะคะเราก็บรรยายไป ตามที่เราต้องการนะคะและในการเลือกถ้าเราเลือกเป็น Screen and Camera ก็จะเห็นหน้าเราด้วยในการ คุยโต้ตอบกับผู้เรียนมันก็จะดูน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งนะคะเหมือนเด็กได้นั่งเรียนกับเราด้วยนะคะ ทีนี้นะคะถ้าเราอัดนะคะเป็น Windows นะคะมันก็จะเป็นก็คือเป็นลักษณะคือเราเลือกสไลด์นั่นแหละค่ะเลือกสไลด์คล้ายๆกันนะคะก็ เป็นเลือกสไลด์อย่างเดียวเมื่อกี้ที่อธิบายไปนะส่วนถ้าเป็นแท็บ Chrome ก็คือเราเลือกเป็นการบันทึกที่แท็บ Chrome ใด ๆ ที่เรากำลังนำเสนออยู่นั้นๆนะคะมันก็จะโชว์นะคะคล้ายๆกับ Windows แต่ Windows มันจะสามารถเลือกได้มากขึ้นนะคะเลือกได้หลายหลายหลายหน้าต่างที่อยู่เรากำลังเปิดอยู่นะคะแต่ถ้าแท็บ Chrome นั้นก็คือเป็นแท็บที่อยู่ใน Chrome เท่านั้นนะคะไม่ได้เกี่ยวกับตัวอื่น เช่นเราเปิดโปรแกรมอื่นๆ เปิดโปรแกรม Microsoft Word หรือ PowerPoint มันก็จะไม่เห็นนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะการบันทึกแบบนี้นะคะ ถ้าเป็น Screen Only ก็คือก็มันก็ไม่มีรูปไม่มีในกล้องก็จะไม่เป็นโปรไฟล์ของเราแทนนะคะ จะไม่มีวิดีโอที่เป็นตัวเราเป็นวงกลมอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะแค่แตกต่างกันตรงตัวเลือกนี้เท่านั้นนะคะ อย่างอื่นก็เหมือนกันนะคะ ก็มีลูกเล่นคล้ายๆกันนะคะ นี้นะคะ ก็มันจะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือมันจะโชว์แค่ไอคอนของเรา แล้วก็ play สไลด์ต่อไปนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเป็น Camera Only นะคะ ลักษณะ Camera Only ก็คือมีแต่หน้าเราอย่างเดียวนะคะ ก็เหมือนเรากำลังบันทึกวิดีโอแล้วก็พูดไปนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะนี่นะคะ ก็เป็นการแนะนำนะคะการจัดการเกี่ยวกับการบันทึกวิดีโอนะคะ ก็คือเมื่อเราทำการเข้าไปในวิดีโอที่เราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราทำอะไรได้บ้างนะคะหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ได้อะไรมากนะคะ เราต้องการส่งให้กับผู้ใช้นะคะได้ไม่ผู้ใช้หรือผู้ชมเนี่ยนะคะ ได้ดูโดยตรงแล้วก็แชร์จากตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าจะแชร์เป็นสั่งแชร์ไปยัง Twitter หรืออะไรต่างๆนะคะ หรือนะคะการแชร์แบบระบุอีเมลนะคะโซเชียลต่างๆที่มีอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะส่งให้ใครนะคะ หรือจะผ่านพวกโซเชียล Facebook หรืออย่างอื่นนะคะ Twitter อะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ทีนี้วิธีการระบุโซเชียลนะคะ หรือเป็นการใช้แบบ embed นะคะ embed นี่เป็นลักษณะก็คือเป็นโค้ดที่ไปฝังอยู่บนเว็บอย่างเงี้ยนะคะ หรือไปฝังในโซเชียลอะไรต่างๆส่วนใหญ่เขาจะใส่บนเว็บนะคะ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะคัดลอกลิงก์ไปส่งให้ผู้ชมโดยตรงได้เลย คนเขาก็จะเข้ามาดูในโปรแกรม Loom โดยในเว็บไซต์ของ Loom โดยตรงนะคะถ้าสมมติว่าเราจะบันทึกวิดีโอแล้วนำไปเผยแพร่บน YouTube นะคะ เราก็สามารถทำได้โดยการนะคะดาวน์โหลดนะคะลงไปนะการดาวน์โหลดนั้นนะคะก็จะมีปุ่มนะคะปุ่มที่เราจะดาวน์โหลดนะคะ ซึ่งปุ่มนี้จะเป็นจุด 3 จุดนะคะที่อยู่ด้านบนนะคะมันก็จะมีคัดลอกลิงก์การแชร์นะการย้ายกรณีที่เราทำเป็นโฟลเดอร์หรืออะไรไว้นะคะ การติดดาว การทำสำเนา duplicate นะคะ การทำคลังเก็บเอกสาร การดาวน์โหลด การลบทิ้งอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ ถ้านะคะ เราต้องการบันทึกวิดีโอนะคะเพื่อนำไปใช้ต่อ อย่างเช่นเราอาจจะต้องการให้ลงบน YouTube นะคะเราก็ดาวน์โหลดลงมาเป็นไฟล์ MP4 นะคะก็คือไฟล์วิดีโอนั่นเองนะคะเสร็จแล้วนะคะมันจะได้เป็นไฟล์วิดีโอแบบนี้นะคะเราก็ อัปโหลดลงใน นำไปอัปโหลดลง ใน YouTube ได้เลยนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่า เราต้องการแก้ไขนะคะวิดีโอ อย่างเช่นส่วนหัวส่วนท้ายเราอาจจะมีข้อผิดพลาดนะคะเราอาจจะตัดทิ้งไปมันยาวไปหรือมันมีส่วนที่เกินมานะคะเราดูแล้วมันไม่ smooth นะคะเราก็สามารถตัดได้นะคะโดยมีคำสั่งนะคะในการตัดนั้นก็จะมีคำสั่งที่ชื่อว่า trim video นะก็คือเอาไว้ตัดนะคะ ส่วน video preference เนี่ยนะคะก็จะเป็นการตั้งค่าวิดีโอ trim video คือการตัดนะคะ call to action เอาไปสร้างปุ่มนะคะโต้ตอบกับผู้ใช้นะคะแล้วก็รูปย่อ thumbnail นะคะก็คือเป็นรูปที่เราต้องการให้โชว์หน้าปกของวิดีโอนั้นๆนะคะ ในการที่เราจะตั้งพวกวิดีโอ preference เนี่ยนะคะก็จะมีเลือกการเลือกความคิดเห็นการแจ้งเตือนอีเมลการบันทึกการตอบกลับปฏิกิริยาอีโมจินะคะทำให้การ ตั้งค่าเริ่มต้นนะคะก็คือ อันนี้คือหมายความว่าเราตั้งตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ภาพย่อภาพเคลื่อนไหวตั้งตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น อะไรเงี้ยนะคะ ผู้ดูสามารถดาวน์โหลดได้ไหมหรือแค่ชมได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยเราก็เลือกได้นะคะแสดงการวิเคราะห์ผู้ชมเขาก็มีลูกเล่นในประมาณหนึ่งนะคะในของตัวนี้นะคะ ทีนี้การ trim วิดีโอนะส่วนใหญ่ก็คือในที่นี้มันก็จะเป็นประมาณว่าตัดหัวตัดท้ายนะคะจะง่ายนะคะเราก็เลือกตัดในส่วนที่เราไม่เอาด้านหัวด้านท้ายโดยการที่เราลากนะคะ เดี๋ยวนะคะลากพื้นที่นะที่เราจะตัดนะคะว่าในส่วนเรากด play นะกด play ก่อนนะคะแล้วลากไปในส่วนที่ให้ถึงในตำแหน่งที่เราต้องการตัดนะคะแล้วเราก็กด split นะคะ split แล้วก็มันจะเป็นการตัดในส่วนที่เรา play ถึงนะคะในส่วนหัวใช่ไหมคะถ้าทำส่วนท้ายแล้วก็อาจจะเป็นการขยับมาขยับเข้ามานะคะเราอาจจะลองเล่นดูก่อนว่าเวลาถึงเท่าไหร่ที่เราจะใช้แล้วก็จำไปที่ในเวลาเอานะคะ พอเราขยับเข้ามาทั้งหัวทั้งท้ายเสร็จแล้วเราก็เลือก Save Change นะคะ พอเราเซฟเสร็จแล้วนะคะตัววิดีโอนะคะยังสามารถคืนค่าให้เป็นแบบเดิมได้ตลอดนะคะมันไม่ได้ถูกตัดจริงๆนะคะมันเป็นแค่การ ตัด แต่วิดีโอยังคงอยู่นะคะ คือมันเป็นการเริ่มเล่นเวลานั้นนะคะแต่มันก็เป็นการตัดในของตัวนี้นะคะส่วนอีก เมนูหนึ่งนะก็คือ call to action Call to action ก็จะเป็นการสร้างปุ่มนะคะ สร้างปุ่มโดยการใช้โต้ตอบโดยว่าเรามีคลิปหลายคลิปแล้วเราต้องการให้ผู้ใช้นะ่ะ ไปดูคลิปของเราหรือไปดูเว็บไซต์ของเราไปดูช่องของเราหรือไปที่ไหนนะคะเรามีลิงก์อยู่ในมือเราสามารถสร้างปุ่มได้ว่า เช่นในปุ่มนี้นะคะ เราตั้งชื่อว่า next clip นะคะ ในตัวนี้นะคะเรามีการวางลิงก์นะคะ ในตัว button text เนี่ยก็จะเป็น ข้อความนะคะ ส่วน button link นะคะก็จะเป็น ลิงก์ URL ที่เราจะไปแล้วก็เป็นสีของปุ่มนะคะ เป็นลักษณะของปุ่มแล้วเราก็เซฟนะคะ มันก็จะได้ปุ่มออกมา เมื่อผู้ใช้คลิกปุ่มนี้นะคะ ก็จะไปอย่างที่ที่เราต้องการนี่นะคะ ก็คือ วิธีการใช้งานใน Loom เบื้องต้นค่ะ จบการ